มาค่ะ มาดูห้องคุกกี้กันนะคะว่าเราจะแลกคุกกี้ยังไงอ่ะแม่ประวานอยู่เลเวล4นะคุกกี้ที่แม่ประวานแลกได้สูงสุดก็คือ6คุกกี้เนาะอันเนี้ยได้6แล้วใช่ไหมคะมาเราจะแลก ตั๋วเจด้วยคุกกี้นะคะอ่ะแลกเป็นตั๋วเจไว้ก่อนแม่ปานจะแลกเป็นตั๋วเจสีแดงนะคะ เรามีอยู่6ใช่ปะ6คุกกี้ จะต้องใช้คะแนนทัก300คะแนนอ่ะยืนยันการแลก ตกลงเนี่ยตอนนี้ตัวเจสีแดงของแม่ประวานก็มีอยู่66ตัวเจสีแดงนะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะสามารถทำ task ต่อไปจ้าถ้าเราไม่แลกคุกกี้เราก็ไม่สามารถจะทำ task สร้างทีมหรือว่า task นายหน้าได้จาก ง่ายๆแบบนี้สามารถไปทำตามได้เลยนะคะถ้าอยากจะให้แม่ประวานทำคลิปเกี่ยวกับ task อะไรแจ้งมาได้เลยนะคะแม่ปานพร้อมที่จะทำคลิปให้ค่ะขอให้มีความสุขกับการทำ task และก็รับรายได้จาก Selection ได้เลยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ